สวัสดีครับพบกับผมอาร์ตในช่อง NRT Gamer นะครับผมวันนี้จะมาสอนวิธีการสร้างลิฟต์น้ำง่ายๆนะครับผมใน Minecraft นะครับ อุปกรณ์ก็มีอย่างที่เห็นในช่อง Inventory ของผมนะครับผมก็มีแค่ 4 อย่างเนาะมีแค่ soul sand kelp bucket แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้นะครับผมเลือกเป็น Smooth Stone เนาะมันดูเรียบดี ว่าผมก็ชอบมันส่วนตัวนั่นแหละ การสร้างนั้นมี แค่นิดเดียวครับมันง่ายมากมันไม่มีอะไรยากเลยครับผมก็สอนสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า วิธีสร้างนะครับผมเลือกหาพื้นที่ที่คุณแบบว่าต้องการที่จะสร้างลิฟต์ขึ้นไปอย่างเช่นแบบว่าคุณต้องการทางขึ้นบ้านแบบไม่ใช่ไม่อยากใช้บันไดอ่ะเพราะสมมติบ้านเขาอยู่บนนี้ใช่ปะ สมมตินะสมมติบ้านอยู่นี่ นี่คือบล็อกพื้นบ้านของคุณ ก็ทำยื่นมาแป๊บนึงนะครับ มานี่สมมตินี่คือพื้นบ้านนะ คุณต้องการที่จะขึ้นบ้านมาคุณไม่ต้องการที่จะสร้างบันไดโง่ๆออกมา คุณต้องการที่แบบให้มันดูแบบดูดีหน่อย คุณก็ต้องทำแบบว่าแบบนี้นะ ผิดจุดเปล่าวะ คุณต้องทำบล็อกทำออกมาเป็นอย่างนี้นะครับผม เราจะต้องต่อบล็อกเป็น3x3ลงมานะฮะแต่ว่าตรงกลางเราจะปล่อยมันเป็นรูไว้นะครับผม ลงมา ปึ๊บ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 จริงๆไม่ต้อง3x3ก็ได้เอาให้มันแบบกันน้ำไม่ให้ออกน้ำออกก็พอครับ ทำนี้ก่อนเอาไว้แต่เฮก ต่อบล็อกก็ไม่แม่นเลย อันนี้แหละเพื่อความสวยงาม เราจะต้องต่อออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วขุดลงไป1บล็อกนะ หลังจากนั้น1บล็อกนี้ แป๊บนึง ก่อนอื่น ผมลืมผมข้ามขั้นตอนไป <coughs> วิธีทำนะครับผมผมลืมนี่ด้วย ลืมเอานี่มากันน้ำคุณจะใช้เป็นป้ายหรือจะใช้เป็นปุ่มก็ได้นะครับที่มันกันน้ำเป็นอะไรสักอย่างอะได้หมดเลย วิธีทำเลยคือคุณ ต้องวางป้ายแบบนี้นะครับ หรือคุณจะวางฝั่งนี้ก็ได้แบบนี้อย่างเช่นคุณจะวางฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งไหนก็ได้ได้หมด นะครับผมก็วางแบบนี้ปุ๊บ เราต้องวางน้ำลงมาขึ้นจากข้างบนนะครับลงมาข้างล่าง แบบนี้นะครับผม การทำแบบนี้แล้วขึ้นไปเลยไม่ใช่แบบนี้นะครับแบบนี้มัน ไม่ advance พอเราต้อง ขุดลงไป1บล็อกระวาง soul sand แบบนี้ยังไม่ได้นะครับเพราะว่า เวอร์ชันล่าสุดนี้น้ำเขานับเป็นบล็อกแล้วครับ มันเป็นเพราะอะไรไม่รู้แต่ตอนนี้น้ำเขานับเป็นบล็อกแล้วเรา เพราะแล้ว soul sand เนี่ยมันไม่นับว่าตรงน้ำมันเนี่ยเป็นบล็อกมันก็จะไม่มีปฏิกิริยาเกิดขึ้น soul sand ที่มีปฏิกิริยากับน้ำคือจะมีฟองอากาศดันน้ำขึ้นไปครับมันจะทำให้เราลอยขึ้นไปด้วยแต่แบบนี้ยังไม่ได้วิธีทำให้น้ำเป็นบล็อกก็คือเราก็ต้องใส่น้ำเพิ่มนะครับ อันนี้คือวิธีที่แบบว่า มันมีอยู่2วิธีนะครับนี่คือวิธีแรกคือการวางน้ำทีละบล็อกทีละบล็อกขึ้นไปนะครับแต่ว่า มันจะเสียเวลามากกับการวางน้ำ ผมมีอีกวิธีหนึ่งครับคือใช้สาหร่ายนี่แหละครับ <coughs> วิธีใช้สาหร่ายทำไง เราต้องวางดินหรือทรายก่อนก็ได้ แล้วก็ไป แล้วก็วางสาหร่ายขึ้นมา ถ้าเกิดในน้ำนั้นมีสาหร่ายเมื่อไหร่มันจะนับเป็น1บล็อกทันทีครับ ให้ทุกคนดูนะ ผมขุดกลับไป ปึ๊บเห็นไหมครับมันจะ เด้งขึ้นมาแบบนี้เลย เห็นไหมครับมันจะนับเป็น1บล็อกแล้ว ทีนี้ทำไงนี่ก็เสร็จแล้วครับนี่คือลิฟต์น้ำฉบับง่ายๆครับผม ไม่ยากครับมันแค่ soul sand นิดหน่อยแค่คุณต้องไปหามาในนรกแค่นั้นเอง อันนี้คือปัญหาคือคุณจะหาเจอที่ไหนมันก็จะอยู่ตาม biome ต่างๆของนรกที่มันมี soul sand นะครับนะ ก็นี่ครับวิธีทำง่ายๆครับผมไม่ยากเลยเดี๋ยวคุณจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นประตูก็ได้แป๊บนึง ประตู โอ้จะมืดแล้วไวจัง โอ้ shit ประตู เอาไปก่อนโอเคน้ำทะลักคุณจะใช้ประตูนี้ก็ได้ แล้วก็เข้าไป นี่ไง <coughs> ทำทางลงก็คล้ายๆกันก็ได้ครับ หรือ นี่คือลิฟต์ลงนะครับผมนี่คือลิฟต์ขึ้น อันนี้คือลิฟต์ลงเสร็จแล้วผมทำแบบนี้เวลาผมเล่น เซิร์ฟเอาชีวิตลงผมจะทำการสร้างลิฟต์น้ำเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงผ่านทางเหมืองเพราะว่าการลงเหมืองลงมาได้มันช้า ผมเลยใช้ลิฟต์น้ำในการ ลงมาแล้วก็ขึ้นไปขึ้นนี่แหละตัวดีเลยขึ้นอย่างนานกว่าจะขึ้นได้บันไดมันเลยเสียเวลาครับผมเลยทำการเนี่ยแหละสร้างลิฟต์น้ำขึ้นเลย ผมขุดดิ่งนะเวลาผมลงเหมืองอ่ะแต่ไม่ได้ดิ่งแบบนั้นผมดิ่งแบบ2บล็อก แบบเนี้ยสมมติว่าลงไปนะผมจะนั่งก่อนนั่ง2บล็อก ขุดลงไปแบบเนี้ยเพราะว่าการตกกันเห็นเราจะได้เห็นด้วยว่ามีอะไรอยู่ข้างล่างบ้าง นี่ครับตามนะครับนี่ครับลิฟต์น้ำเสร็จแล้วครับมีแค่นี้แหละ ไม่ได้ยากอะไรเลย ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับให้ผมมีกำลังใจทำคลิปพวกนี้ต่อไป แล้วก็อยากให้ทำอะไรอีกหรืออยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน See you again ครับผม